อ่างทองส่งทหารใหม่ผลัด 1/63 ชุดสุดท้ายนะครับ 42 นาย
ยืดแขน ต้องแขนต้องแขนแรงไว้ ป้องกันโรค
ครับขณะนี้นะครับ 42 นายนะครับ จัดระเบียบ เตรียมตัวที่จะเดินทางเข้าสู่หน่วยนะครับ การฝึกที่ดอนเมืองทุ่งศรีกันนะครับ กรุงเทพมหานคร อันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับ ทหารใหม่จากจังหวัดอ่างทอง 177 นาย ผลัด 1/63 ชุดนี้จะเดินทางไปที่ ทุ่งศรีกันนะครับ ดอนเมืองกรุงเทพมหานครนะครับ ข่าวสดเอกราชนิวรายงาน